เฮ้ยชนแก้วดิ
เฮ้ย
เฮ้ยชนเบาๆดิ ชนเบาๆดิ
เฮ้ย
เรียกชนเบาๆดิแก้วไอ้สัตว์
แก้วใครแก้วใคร
แก้วกู
แก้วอยู่นี่
แก้วกูไอ้เหี้ย
ลิ้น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 
ไอ้เหี้ยหนาดิ
ทำไมวะ
เอาลิ้นเยี่ยมแดกเยอะกว่ากูเนี่ย
อะไรอ่ะโอ้โห ช่วยกันแดกดิ
เอาเล่นดิเพลงอ่ะเล่นดิ
เล่นเล่นเล่นไอ้สัตว์
อ้าว เล่นเล่นอ่ะ
ทีนี้ก็ตกจังเลยหัวไม่ลูกบอลเหรอเนี่ย
เป็นเด็กชาวป่าเล่นตาย
ชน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  เพิ่มน้ำหน่อยน้ำหน่อย
ชีวิตพิทักษ์แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ สิ้นชีวิตในกินสวรรค์แน่นอน
โอ้มัน
แล้วกินเหล้า ที่ไหนมันกินเหล้าแถวนี้เสียงดังวะ แจ้งตำรวจเลยสิ
ยาไป
เดี๋ยวพวกนี้เสียงดังกัน มียาปะเนี่ยเดี๋ยว แจ้งให้แอป Home Guard นี่แหละ
ไอตัว201จากแสงจันทร์ว2
สายตรวจ201ว2
สายตรวจ201ว2
แสงจันทร์รับแจ้งเหตุจากผู้หวังดีว่า มีกลุ่มวัยรุ่น ประมาณ 6-7 คน มีการมั่วสุมกินเหล้า และส่งเสียงดัง บริเวณข้างเรือนพยาบาลสพลพ2ให้สายตรวจแสงจันทร์201ตรวจสอบว24นี้เปลี่ยน
ว2ว8
เดี๋ยวพวกนี้เสียงดังกัน มียาปะเนี่ยเดี๋ยว แจ้งให้แอป Home Guard นี่แหละ
ไอตัว201จากแสงจันทร์ว2
สายตรวจ201ว2
สายตรวจ201ว2
แสงจันทร์รับแจ้งเหตุจากผู้หวังดีว่า มีกลุ่มวัยรุ่น ประมาณ 6-7 คน มีการมั่วสุมกินเหล้า และส่งเสียงดัง บริเวณข้างเรือนพยาบาลสพลพ2ให้สายตรวจแสงจันทร์201ตรวจสอบว24นี้เปลี่ยน
ว2ว8
ไม่ควรตายน้อยผู้มีอนาคตไทย แต่สีเสื้อไม่เหมือนคำสอนแต่ตอนไหน นั่นสีมือนี่เซโก บอกทางมันทั้งหลายตอนนี้จะอยู่อย่างไรเพราะหัวใจ อะไรเนี่ย
วาง